สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับตา Perfect Car นะครับผมวันนี้มาติดกับ CRV Gen 3 ครับติดแรม4 ROM 64นะครับ360นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราได้อยู่ในรถแล้วนะครับ CRV Gen 3 นะครับ เรามาดูกล้อง360ที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะครับ นี่คือมุมมองกล้องหน้านะครับ กล้องหลัง กล้องข้างนะครับ ในคู่ขนานนะครับผม แล้วก็มุมมอง 3D นะครับประมาณนี้นะครับ ภาพรวมนะครับตัวจอเป็น Ram 4 ROM 64นะครับ360 360องศาเข้าแอปนะครับ หรือเราจะไปเล่น YouTube ก็ได้นะครับYouTube ก็จะประมาณนี้นะครับ จอตัวนี้ครับเป็น DSP นะครับสามารถปรับเสียงแยกอิสระได้นะครับจอตัวนี้ เราแค่ครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ ระบบเสียงครับ ก็จะประมาณ เรียบร้อยครับสวัสดีครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทร 064-235-2224 ครับ Perfect Car Audio จำกัดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Your body's poetry.